กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของข่าวเช้า News at 7 AM ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสศคค่ะ ได้มีการจัดนะคะสำหรับสัมมนาวิชาการขึ้นนะคะแล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Negative Income Tax หรือว่า NIT นะคะซึ่งภาษาไทยนั้นใช้ชื่อว่าเงินโอนแก้จนคนขยันค่ะ แล้วก็มีบางสื่อนะคะไปใช้คำให้ง่ายขึ้นว่าเป็นเหมือนการคืนภาษีให้กับคนจนนั่นเอง เรื่องนี้ได้รับความน่าสนใจไม่น้อยนะคะ แล้วก็กรุงเทพโพลก็ทำการสำรวจล่าสุดนะคะว่านักเศรษฐศาสตร์มีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับ Negative Income Tax ซึ่งก็พบว่ากว่า 50% นะคะก็เห็นด้วยกับเรื่องของการคืนภาษีคนจน แต่ก็มีจำนวน 31% ค่ะที่บอกว่าไม่เห็นด้วย แล้วก็ที่เหลือยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นวันนี้เราเลยถือโอกาสชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะคะว่า Negative Income Tax ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็รูปแบบที่จะนำมาใช้รวมถึงความเป็นไปได้มีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราจะร่วมพูดคุยพร้อมกันนะคะ กับทางด้านของคุณปัณณ์ อนันอภิบุตรค่ะ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาโครงสร้างภาษีของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสศคอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะคุณปัณคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก่อนอื่นถามคุณปัณก่อนนะคะว่าถ้าพูดถึงปัญหาหลักนะคะของระบบสวัสดิการในบ้านเราเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
ปัญหาหลักของเราก็คือ ระบบสวัสดิการมันกระจัดกระจายนะครับเราก็ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้เงินสูงมากเม็ดเงินงบประมาณแต่ละปีเนี่ยเกิน1
ค่ะ
ล้านล้านบาทนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือฐานข้อมูลเราไม่มีเวลาเราออกแบบระบบงบประมาณเราก็มักจะให้ทุกคนโดยทั่วหน้าซึ่งมันก็จะมีปัญหาว่ากลุ่มคนที่ไม่สมควรได้รับ
อืม
เงินเนี่ยก็เข้ามาได้รับเช่นปัจจุบันนะครับระบบสวัสดิการเนี่ย
ค่ะ
สมมติรัฐบาลจ่ายเงินไป100 บาทเนี่ยตัวเลขกลมๆก็คือมีคนจนเนี่ยได้10 บาทไอ้อีก 90 บาทที่เหลือเนี่ยคนที่ไม่จนได้ไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าต้องออกแบบระบบใหม่นะครับเพื่อให้งบประมาณเนี่ยมัน
อืม ค่ะ อือฮึ
target หรือเจาะจงไปที่กลุ่มคนที่สมควรได้รับความช่วยเหลือจริงๆก็เลยคิดว่าควรจะเอาเครื่องมืออันนี้มาใช้
อืม ค่ะ Negative Income Tax หรือว่าเงินโอนแก้จนคนขยันแนวคิดที่มาที่ไปเราทราบแล้วว่าเกิดจากเรื่องของระบบที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักแล้ววิธีการที่เราจะทำเนี่ยเป็นยังไงอะคะ
วิธีการก็จริงๆก็ เริ่มจากก็ง่ายมากใครที่สนใจอยากจะได้รับเงินโอนตรงนี้ก็คือก็มายื่นแบบนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราจะมียกเว้นช่วงเงินได้ช่วงต้นๆไว้ประมาณ
อือฮึ
30,000 หรือ 50,000 แล้วแต่กรณีนะครับที่ไม่ต้องยื่นแบบทีนี้เราจะออกแบบใหม่เลยว่าวันนี้คุณมีเงินได้ตั้งแต่บาทแรกแล้วคุณเข้ามาพอยื่นแบบปุ๊บถ้าคุณเป็นคนจนรัฐบาลก็จะโอนเงินให้นะครับทีนี้มันก็จะมีอัตราการโอนที่แตกต่างกันไป
ค่ะ อื ม
ครับ
ค่ะยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังถึง
แต่ที่ผมยกตัวอย่างครับเช่นที่เราขีดเอาไว้คือมี2ช่วงอย่างสมมติปัจจุบันอย่างเส้นความยากจนไทยที่
ค่ะ
30,000 บาทต่อคนต่อปีถ้าคุณยังมีรายได้ไม่ถึงเส้นความยากจนที่ 30,000 เนี่ยสมมติคุณทำงานได้บาทหนึ่งรัฐบาลก็จะให้อีก 20% ก็คือ 20 สตางค์เพราะฉะนั้นเรากำลังสร้างแรงจูงใจให้
อืม
คุณยิ่งขยันยิ่งทำดีคุณจะได้รางวัลมากสมมติทำบาทที่2คุณจะได้40
อืม
สตางค์นึกออกไหม แล้วก็พอเลยช่วงที่ 30,000 ไปเนี่ยอัตราเงินโอนมันจะค่อยๆลดลง 12% ของส่วนที่เกิน
อืม
30,000 นะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง เพื่อให้มันค่อยๆลดความจำเป็นลงแล้วก็พอถึง 80,000 เนี่ยรัฐบาลก็จะเลิกให้ความช่วยเหลือนะครับทีนี้
อ๋อ
ถามว่า 80,000 มายังไง 80,000 ก็มาจาก ค่าแรงขั้นต่ำของเราปัจจุบันอยู่ที่300 บาทต่อคนต่อปีนะครับ
ค่ะ
เมื่อ300 บาทต่อวันทำงานสมมติผมไม่นับเสาร์อาทิตย์หักออกไป104วันจาก365มันจะเหลือวันทำงานประมาณปีหนึ่งเนี่ย260วัน
อื
พอคูณ300มาได้
ม
80,000 ความหมายคืออะไรความหมายคือรัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือตราบใดที่คุณยัง รายได้ยังไม่พ้นค่าแรงขั้นต่ำประมาณนั้นนะครับความหมาย
อื มค่ะแล้วตัว
ครับ
Negative Income Tax แท้จริงแล้วเนี่ยในต่างประเทศเขาก็มีการใช้กันด้วยใช่ไหมคะนิยามของมันคืออะไรอะคะ
ใน นิยาม ถ้าแปลง่ายๆเลยมันก็คือการที่เราเอาระบบภาษีกับระบบสวัสดิการเข้ามารวมกันนะครับ
ค่ะ
นึกภาพว่าวันนี้พวกเราเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามันเป็น positive income tax คือพอเรามีรายได้เกินกว่า
อืม
threshold หรือเกณฑ์หนึ่ง เราก็ต้องเสียภาษีอันนี้ทำกลับกันพอเรารายได้ต่ำกว่าเกณฑ์หนึ่งรัฐบาลโอนเงินให้นะครับซึ่งมันก็จะทำให้ระบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเรามีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยแทนที่จะเป็นขั้นบันไดขาขึ้นอย่างเดียวมันจะมีขั้นบันไดขาที่ต่อลงมาข้างล่างด้วยนะครับเป็นแต้มต่อให้กับคนที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะมีประเทศไหนที่ทำหลักเกณฑ์นี้ไปใช้บ้างไหมคะคุณปัน
มีเยอะครับที่เราทำการศึกษามี9ประเทศนะครับแต่หลักๆมันจะเริ่มมาจากสหรัฐอเมริกานะครับจริงๆมันเป็นขอออกตัวอันนี้มันเป็นแนวคิดของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลที่ชื่อมิลตันฟรีดแมนผมคิดว่านักเศรษฐศาสตร์ไม่มีใครไม่รู้จัก
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ก็หลังจากนั้นเขาก็เอาแนวคิดนี้ไป apply ใช้มากก็ที่ดูก็มี อเมริกาอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับสวีเดนเกาหลีใต้อิสราเอลอย่างในภูมิภาคเราก็มีสิงคโปร์นะครับเป็นต้น แล้วก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับจริงๆตะกี้มันมี
ค่ะ
concept อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมพูดไปอันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้เนี่ย NIT เนี่ยจะไม่ใช่ welfare นะครับไม่ใช่โครงการสวัสดิการมันเป็นโครงการที่เขาใช้คำว่า
อืม
workfare
แปลว่าอะไรคะ
คือ มันแปลว่าต้องทำงานแลกนะครับความหมายคือรัฐบาลกำลังมองว่าเราไม่ต้องการส่งเสริมให้คนขี้เกียจนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่ให้งอมืองอเท้าไม่ใช่คุณนอนอยู่บ้านดูทีวีแล้วมาแบมือแต่เรากำลังจะบอกว่าคุณต้องช่วยตัวเองก่อนเป็นเบื้องแรกเมื่อคุณช่วยตัวเองแล้วเนี่ยคุณยังดูแลตัวเองไม่ไหวรัฐบาลก็จะ
อือฮึ
สมทบเข้ามาอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นประมาณ
ค่ะอย่างนี้คนถ้าสมมตินะคะมีคนที่อาจจะไม่ได้ active มากนักเนี่ยเขาก็จะใช้สิทธิ์นี้ไปเรื่อยๆโดยไม่จำเป็นต้องพัฒนาตัวเองให้เกินกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่สมควรได้หรือเปล่าคะคุณปันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ขอตอบ2ประเด็นอันแรกก็คือผมคิดว่า ไม่ยัง ถ้าเท่าที่คิดอาจจะมีการดีไซน์เช่นนะครับอาจจะต้องกำหนดสมมติให้ได้
ค่ะ
2-3 ปีคือถ้าคุณยังไม่พ้นคือเราก็เพื่อป้องกันไม่ให้คุณอยู่ในระบบนี้ตลอดเวลา
อืมใช่
แต่จริงความคาดหวังของเราเนี่ยเราคาดหวังว่าเพราะวันนี้ระบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของคนไทยเนี่ยมีคนมายื่นแบบปีหนึ่งสัก10ตัวเลข10 ล้านนิดๆ
ค่ะ
เรากำลังอยากจะสร้างให้คนเข้ามาอยู่ในระบบเพิ่มแล้วในระยะยาว
อืม
เมื่อเขาอยู่ในระบบแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้มีเสียภาษีเงินได้คือปัจจุบันคนไทยเนี่ยเรียนตามตรงคือคนที่เขาหนีทั้งชีวิต
ค่ะ
เขาไม่เคยเข้าตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เกิดจนตายทีนี้เราอยากให้เขาเข้ามาแต่เนิ่นๆแล้วพอเขาพัฒนาขึ้นก็จะมีรายได้มากขึ้นส่วนคำถามที่ว่าแล้วถ้าเขาอยู่ต่ออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าโครงการนี้จะต้องไม่จบในตัวเองนะครับก็คือว่าเมื่อเราพอโครงการนี้จะทำให้เราทราบตัวบุคคลที่สมควรได้รับความช่วยเหลืออย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกแบบต่อไปเช่นนะครับเราอาจจะต้อง
อืม
มีการพัฒนาฝีมือแรงงานมากขึ้นหางานให้เขานะครับหรือว่าอาจจะมีระบบซอฟท์โลนสมมตินะคล้ายๆแจกรถเข็นก็ได้ให้เขาไปเป็นผู้ประกอบการทำอาชีพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือ ประมาณนั้นครับ
ทีนี้ถ้านำตัว NIT เข้ามาใช้เนี่ยนะคะข้อดีข้อเสียที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปทั้งจากทางด้านของการเพิ่มฐานภาษีของคนที่เข้ามาอยู่ในระบบหรือการยกระดับคนที่ยากจนให้เป็นคนที่มีระดับปานกลางมากขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมคิดว่า ก็เมื่อชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียผมคิดว่าข้อดีค่อนข้างเยอะกว่านะครับทีนี้ข้อเสียเราก็ตอนนี้ที่เรากำลังออกแบบคือเราพยายามให้ระบบมันรอบคอบที่สุดแต่เราคร่าวๆว่าอย่างข้อดีมีอะไรบ้างนะครับข้อดีอย่างแรกก็คือแน่นอนมัน
ค่ะ
target ไปที่คนจนอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้โครงการสวัสดิการมันคนไม่จนได้ประโยชน์ตั้ง 90% นะครับ
ค่ะ
อันที่สองอย่างที่บอกว่ามันไม่ทำลายมันทำให้เศรษฐกิจโตนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้คนขี้เกียจ
อืม
คนจะทำงานมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจก็จะโตขึ้นคนใช้จ่ายมันแล้วการโอนเงินไปให้คนจนเนี่ยคนจนเวลาเขาได้เงินเขาก็จะเอาเงินไปใช้ทั้งหมดมันก็จะมีผลทวีคูณนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ช่วยลดความยากจนอันอีกอันหนึ่งที่สำคัญผมคิดว่ามันก็ไม่มีต้นทุนในการบริหารจัดการนะครับมันอาจจะจบเช่นสมมติคนยื่นแบบเนี่ยผมก็กำหนดว่าคนอายุ
อืม
15 ถึง 60 ปีพอมายื่นแบบนึกภาพรถคันแรกอย่างเงี้ยอันนั้นเขายื่นแบบบัญชี กรมสรรพสามิตแล้วบัญชีกลางโอนเงิน
ค่ะ
ระบบนี้อาจจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะมีแค่กรมเดียวที่จัดการ ยื่นแบบสรรพากรและสรรพากรโอนจบเลยคือเราไม่ต้องมี
อืม
ไม่ต้องสร้างหน่วยงานมาเยอะแยะเพื่อมารองรับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลองนึกภาพวันนี้เวลาเราอยากจะช่วยคนจนในความเป็นจริงที่เป็นอยู่เรามักจะได้ยินบอกว่าคนจนเหลือแต่ไม้ไอติม วันนี้ผมกำลังจะเอาไอติมทั้งแท่งเนี่ยยัดใส่มือคนจนนะครับมันจะไม่มีการรั่วไหลระหว่างทางเลยนะครับเพราะว่า
อืม อื ม
มันคนจนจะได้ enjoy ไอติมที่เขาได้นะครับเพราะมัน
ค่ะ เต็มแท่งด้วย
ใช่เต็มแท่งนะครับก็คือรูปแบบมันก็มี2แบบถ้าไม่โอนเข้าบัญชีก็จ่ายเช็คประมาณนี้นะครับ
ค่ะแล้ว ค่ะ
ทีนี้
ทีนี้ต้องถามต่องบประมาณล่ะคะที่จะใช้สำหรับโครงการนี้มีการประเมินตัวเลขไหมคะ
งบประมาณที่ประเมินเอาไว้ประมาณสัก 50,000 กว่าล้านบาทนะครับ
อื ม
แต่ก็ ออกตัวว่าฐานข้อมูลที่มีเนี่ยมันก็คนจะเข้ามาใช้สิทธิ์ประมาณสัก10 กว่าล้านคนนะครับถามว่างบประมาณที่ใช้ผมคิดว่า น้อยมากเมื่อเทียบกับโครงการสวัสดิการอื่นๆที่เป็นอยู่ปัจจุบันเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราใช้งบประมาณที่ เยอะไปผมยกตัวอย่างตัวเลขที่เห็นชัดๆเลยนะวันนี้เบี้ยยังชีพประเทศไทยนะครับเราใช้ระบบ universal coverage ก็คือคน60ขึ้นไปได้ทุกคนซึ่งก็โอเคนะครับเพียงแต่ว่าพอเราไปดูตัวเลขไส้ในจริงๆเราจะพบว่าคนผู้สูงอายุมี8ล้านผู้สูงอายุ7ล้านคนเนี่ยมาขอรับสิทธิเบี้ยยังชีพ
อืม
แต่กลายเป็นว่าเรามีผู้สูงอายุที่ยากจนแค่ล้านเดียวนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
จนล้านเดียวแต่จ่าย7ล้านเพราะฉะนั้นผมถ้าเอาระบบนี้มาใช้แล้วหาตัวคนจนเจอเนี่ยเราสามารถเพิ่มเบี้ยยังชีพได้อีกตั้ง7เท่า ถ้าคิดกลับกันนะครับหรือลดงบประมาณได้7เท่าเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็
อืม ค่ะ
2ฝั่งครับซึ่งงบประมาณก็ใช้ไม่เยอะครับ
ขอบคุณมาก ค่ะขอบคุณคุณปันมากเลยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะคะแล้วก็หวังว่าจะช่วยกันผลักดันนะคะให้สามารถพัฒนาแล้วก็ยกระดับคนที่มีฐานะยากจนได้อย่างแท้จริงด้วยขอบคุณค่ะคุณปันคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณปัณณ์ อนันอภิบุตรนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาโครงสร้างภาษีของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสศคนะคะพูดไว้ชัดเจนนะคะว่าระบบ Negative Income Tax นะคะหรือว่าใช้ชื่อไทยว่า เงินโอนแก้จน คนขยันหรือว่าภาษีคนจนเนี่ยนะคะน่าจะได้ประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นให้คนจนที่เป็นคนจนจริงๆนะคะรวมถึงผลักดันให้เศรษฐกิจเติบโตไม่มีต้นทุนในการบริหารจัดการนะคะแล้วก็สามารถได้รับไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีรั่วไหลระหว่างทางก็คือขจัดเรื่องของการคอร์รัปชันไปด้วยโดยวางเงินงบประมาณนะคะที่จะใช้ไว้สำหรับโครงการนี้ 50,000 ล้านบาทแล้วก็จะช่วยให้ทางด้านของคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นนะคะโดยคิดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ10 กว่าล้านคนจะได้พัฒนาแล้วก็ยกระดับคนเหล่านี้ต่อไปในอนาคตด้วยซึ่งก็จะมีแรงจูงใจต่างๆที่จะผลักดันนะคะให้เขาอยากจะทำงานสร้างฐานะให้กับตัวเองดีขึ้นนะคะเพื่อลดการพึ่งพาในท้ายที่สุดค่ะ นี่คือประเด็นที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมส่วนช่วงหน้าค่ะเราจะพาไปเกาะติดเรื่องราวที่น่าสนใจในต่างประเทศกันนะคะจะพาไปดูบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นทั้งสหรัฐและก็ยุโรปที่ยังคงย่อตัวลงค่ะหลังจากที่ EU กับรัสเซียก็ยังคงเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรกันต่อเนื่องและนักลงทุนก็รอผลการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ